สีของเขาเนี่ยให้มา 1.7 พันล้านสีนะครับ สีให้มาเป็น 10 บิตเลย เวลาการแต่งรูป 8 บิต 10 บิตเนี่ยคุณเห็นได้แตกต่างเวลาท้องฟ้าที่มันเป็นปื้นไล่เฉดสีใช่ไหมตัวนี้ก็คือจะไล่โดยที่แบบว่างานของคุณยังมีสีสันอะไรที่ตรงอยู่ ไม่ต้องมาไล่แบบเป็นปื้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเฉดสีเยอะมาก ตัว Type C ของเขาเนี่ยไม่เพียงแค่ว่าต่อกับโน้ตบุ๊กเดี๋ยวผมมาต่อให้ดูเลยนะ อันนี้ผมใช้ MacBook อันนี้ใช้เครื่องประจำในการตัดต่อนะครับ เข้าตรงนี้แค่นี้เอง แล้วเขาก็จะขึ้นมา plug and play ง่ายๆ สะดวกสะดวกนะครับ Disney Plus Hotstar นี่ไม่ได้นะ มันจะมองว่าตัวนี้เป็นตัวอ่านหน้าจอ ฉะนั้นเวลาเราจะเปิดหนังนะครับ มันก็จะทำไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะมีไม่รู้มีวิธีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็น Netflix เนี่ยเปิดได้นะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับการรีวิว Huawei MateView จอเทพอีกตัวหนึ่งที่มีความเที่ยงตรงสูง แม้ว่าตอนนี้เราจะรีวิวบ่าย 2 ก็ตามนะครับ จอเขาก็ยังเที่ยงตรงอยู่ ไม่ใช่แล้วครับ คือหมายถึงว่าสีสันจอเขาเที่ยงตรงมาก ขนาดใหญ่ 28.2 นิ้วรองรับ 4K+ เพราะว่าเขาเป็นสัดส่วน 3:2 ความละเอียดจะอยู่ที่ 3,840 คูณ 2,560 ก็คือจะมีการขยายสัดส่วนด้านล่างขึ้นมาเพื่อรองรับพวกแถบการทำงานต่างๆนะครับ ปกติ 16:9 ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็น 3:2 ก็จะเพิ่มข้างล่างขึ้นมานะครับทีนี้ความพิเศษของจอตัวนี้ก็คือเป็น 4K ที่รองรับ HDR 400 ไม่ธรรมดาครับ ยังมีค่า Delta E ที่ต่ำมากๆครับ ก็คือใกล้เคียงสายตามนุษย์นะฮะ แล้ว sRGB 100% เต็มเลยขอบเขตเต็มนะครับ แล้วก็ DCI-P3 เนี่ยอยู่ที่ 98% โดยปกติในราคาเท่านี้เนี่ยหายากนะครับ น่าจะประมาณ 85% ไม่เกิน 90% เนี่ย แต่ตัวนี้ให้มา 98% โดยขณะเดียวกัน MacBook Pro ที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะมีแค่ 95% เท่านั้น ตัวนี้ 98 ก็ถือว่าเยอะกว่านะครับ ขอบเขตสีกว้าง มี High Dynamic Range ที่ดีนะครับ แล้วก็ความสว่างของเขาอยู่ที่ 500 nit ซึ่งใช้งานแบบการสู้แสงได้ดีเพราะเขาเป็นจอแบบด้านด้วยนะ เนียนตามากครับ สีของเขาเนี่ยให้มา 1.7 พันล้านสีนะครับ สีให้มาเป็น 10 บิตเลย 1.7 พันล้านสีนะครับ เวลาการแต่งรูป 8 บิต 10 บิตเนี่ยคุณเห็นได้แตกต่างเวลาท้องฟ้าที่มันเป็นปื้นไล่เฉดสีใช่ไหมตัวนี้ก็คือจะไล่โดยที่แบบว่างานของคุณยังมีสีสันอะไรที่ตรงอยู่ ไม่ต้องมาไล่แบบเป็นปื้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเฉดสีเยอะมาก โดยปกติทั่วไปจอก็ถ้าไม่ใช่ 10 บิตก็แค่ 16 ล้านสีอะไรประมาณนี้กว่าๆนะครับ รูปทรงของเขาทำมาเป็น minimalist มากนะครับ ขอบจอบางเฉียบเลย ข้างล่างนี่บางนะครับ ถ้าจากขอบเงินเงินเนี่ยถึงสีดำเนี่ยจะบาง 9.33 มิลลิเมตรแต่ถ้าวัดจากสีดำถึงแค่ขอบสีดำเนี่ย เพราะปกติเวลาเรามองดูจอเนี่ยเราไม่ได้มองไอ้ขอบสีเงินอยู่แล้วใช่ไหมมันแค่ 7 มิลเล็กนิดๆเองนะครับ ขอบจอดำข้างล่าง ส่วนขอบจอด้านข้างถ้าวัดแต่สีเงินมาเนี่ยก็จะเป็น 6 มิลลิเมตรเป๊ะๆตามที่เคลมเลยนะครับ ก็คือ 6 มิลวัดจากขอบเลย แต่ถ้าวัดจากขอบดำเข้าไปข้างในก็แค่ 4 มิลเท่านั้น ถือว่าบางมากๆ ถ้าเอาจอ 2 จอมาวางต่อกันเนี่ย มันก็จะทำให้มันไร้รอยต่อมากขึ้น ตัวขอบจอเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงเลย ฝาหลังเป็นพลาสติก สลักคำว่าหัวเว่ยสีสวยดี แต่ข้างหน้าไม่มีอะไรสลักเลยนะ ก็เป็นจอแบบปกตินะครับ แทบจะล้นเป็น full view เต็มที่เลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีออกสีเงิน เขาเรียกว่าสีนี้ว่า Mystic Silver ก็ เป็นสีเงินที่แบบว่าสะท้อนเล็กน้อยให้เกิดความสวยงามไม่ได้เหลือบจนแบบโอ้โหมันดูอีลุงตุงนังนะครับส่วนขอบจอตรงนี้นะครับบางๆเนี่ยมันแค่ 11 มิลเท่านั้นจริงๆวัดได้ประมาณ 10 มิล 11 มิลโดยประมาณนะครับบางมากๆครับแล้วจอไม่มีความโค้งเลยคือแบนเสมอราบขนานเลยนะครับแบบนี้เลยปื๊ดลงมาเลยไม่มีโค้งข้างหลังเนี่ยมันคือขนานลงมาอย่างนี้เลยนะครับบางมากๆปรับจอตอนนี้ผมปรับจอที่ต่ำสุดจะวัดได้ประมาณ7เซนติเมตรจากฐานตรงนี้นะฮะนี่จะวัดได้ประมาณ7เซนติเมตรประมาณนี้เขาบอกว่ามันยืดหรือทำความสูงได้เนี่ยมันปรับยืดลงได้นะประมาณ110มิลก็คือ11เซนซึ่งผมวัดตอนที่เขาสูงที่สุดแล้วประมาณเนี้ยมันจะอยู่ที่17เซน4มิลหรือ174มิลลิเมตรต่ำสุดก็คือ70มิลลิเมตรก็คือห่างกัน110ประมาณนั้นนะครับหน้าจอเขาปรับเอียงลงมาอย่างนี้เนี่ยเอียงแบบลงมาอย่างนี้นะครับได้ที่-5 องศาเอียงเงยขึ้นได้ที่18องศาเวลาเราจะทำงานในการยืนอย่างนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะมองลงมาได้เวลาเราทำงานเสร็จปุ๊บเจ้านายจะมาตรวจงานก็ปรับเงยขึ้นให้เจ้านายดูก็มองในระดับอันนี้ได้ผมสูง183ก็โอเคนะผมจะอาจจะต้องปรับขึ้นมานิดนึงก็โอเคดีครับกลไกของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นสปริงอะไรข้างหลังแต่ว่ามันก็ยึดติดดีนะคือเวลาเราจะเคาะจอเนี่ยมันไม่ลงนะครับ เห็นไหมมันไม่ลงแต่ถ้าใช้แรงกดลงอะ ลงนะเห็นไหมคือมันปรับขึ้นปรับลงง่ายๆครับต้องตบแรงๆเนี่ยมันถึงจะลงนะครับก็คือตบต้องแรงจริงแต่ว่าถ้าแบบอะไรไปเสยมันเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังไม่ลงมันมีกลไกของมันข้างหลังซึ่งกลไกเขาทำไว้อยู่ข้างหลังนี้ให้มันแบบใส่ไปในนี้พอดีแคบๆเลยนะครับตรงนี้เป็น stainless steel นะครับ 316L นะครับเป็น stainless สีเงาแวบเลยนะครับด้านข้างนี้ไม่มีอะไรเลยด้านข้างขวาก็จะมีพอร์ตนะครับ USB 3.0 2 รูนะครับแล้วก็ Type C 1 รูแล้วก็ 3.5 มิลเอาไว้เสียบรูหูฟังไอ้ตรงนี้เป็น 2 in 1 นะครับก็ใช้ได้ทั้ง Small Talk ใช้ได้ทั้งต่อลำโพงอะไรออกข้างนอกนะครับก็เลือกเอาได้และปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มเปิดปิดตรงนี้เล็กๆด้านล่างสุดของที่แถมมาในกล่องก็จะมี mini Display Port 1 เส้น Type C to Type C 1 เส้นอันนี้เอาไว้เสียบกับโน้ตบุ๊กเสียบกับแท็บเล็ตโทรศัพท์มันก็จะขึ้นนะครับแล้วก็ที่ชาร์จของเขาเป็น135 วัตต์135 วัตต์สีดำซึ่งตัวเล็กมากๆผมเอามาเทียบกับตัวชาร์จ MacBook Pro ของผมเนี่ยที่เป็น96 วัตต์นะฮะตัวเล็กกว่านี้แล้วก็เบากว่านี้ด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยคือหนักไปเลยด้านล่างตรงนี้ก็เป็นฐานสำหรับรองก็จะมีตัวโฟมนะครับ2ด้านเอาไว้แบบไม่ให้จอมันเคลื่อนด้านใต้นะครับบางมากๆมีไมค์2ตัวตรงนี้ซ้ายขวาผมเห็นรูไมค์อยู่ตรงนี้2ตัวตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ NFC เอาไว้สำหรับการใช้ Huawei Share เวลาเอา Huawei Share มาขึ้นเป็น PC Mode อย่างเงี้ยเอามาแตะตรงนี้ได้เลยหรือโทรศัพท์ Huawei ที่มี NFC เนาะก็ขึ้น PC Mode ตรงนี้ได้เลยหรือใช้ Huawei Share ลากเข้าลากออกใช้ใน Ecosystem ของ Huawei เขาแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์ Huawei เป็นหลักก็จะพูดกันตามตรงว่าผมไม่ได้ใช้ไอ้ตรงนี้มันจะมีรุ่นที่เป็น wireless charge อยู่กันแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะชาร์จไม่ได้เอาโทรศัพท์อะไรมาวางมันก็ไม่สามารถที่จะชาร์จได้เนาะทีนี้มันจะพูดถึงความสามารถของพอร์ตมันดีกว่าพอร์ตมันเนี่ยข้างหลังจะมี Display Port นะครับ1รูแล้วก็มี HDMI 2.0 1 รู HDMI เนี่ยจะรองรับความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 50 Hz เท่านั้นนะครับหรือ 3,840 คูณ 1,560 แค่นั้น ถ้าจะต่อแบบ 60 เฮิร์ตซ์แล้วมี 10 บิตด้วยเป็น 4K ด้วยนะครับ ตามความละเอียดจอเนี่ยจะต้องต่อ Display Port นะครับ ซึ่งเขาแถมมาในกล่อง แล้วก็ Type C to Type C ต่อเข้า Mac ต่อเข้าอะไรเงี้ย ก็จะรองรับเต็มที่เลย แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์คุณด้วยนะ อย่างเช่น iPad Pro อย่างเงี้ย มันสามารถที่จะ port ขึ้นแบบเป็น 4K ที่เป็น 3,840 คูณ 2,560 ที่เป็น 4K Plus เนี่ย ขึ้นเป็นแบบ HDR ขึ้นมาได้เลยเป็น 60 เฮิร์ตซ์นะครับ ทั้งที่ตัว iPad เองเนี่ยเป็นจอที่ไม่ได้มีความละเอียดแบบ 4K นะ ก็จอไม่เท่าไหร่ แต่ว่าพอเวลาต่อสาย Type C to Type C กับเข้ากับ iPad ปุ๊บ ก็ขึ้นเป็น 4K ได้เลยนะครับ ก็รองรับหนัง Netflix เป็น 4K พวกนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยตัว Type C ของเขาเนี่ยไม่เพียงแค่ว่าต่อกับโน้ตบุ๊กเดี๋ยวผมมาต่อให้ดูเลยนะ อันนี้ผมใช้ MacBook อันนี้ใช้เครื่องประจำในการตัดต่อนะครับ เข้าตรงนี้แค่นี้เอง แล้วเขาก็จะขึ้นมา plug and play ง่ายๆ สะดวกสะดวกนะครับ เท่านั้นยังไม่พอไอ้ตัวเนี่ยครับไอ้ตัว Type C ที่เราใช้ต่อแท็บเล็ตโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามแต่ครับ มันยังใช้ในการชาร์จได้ด้วยนะครับ ไฟกระแสไฟที่ออกมาเนี่ยจะเป็น 65 วัตต์ โดยขณะเดียวกัน MacBook ผมเนี่ยถ้าให้ชาร์จเต็มกำลังมันอยู่ที่ 96 วัตต์นะครับ อันนี้เป็น MacBook Pro 19 นิ้วเป็น Intel ฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับ MateBook 16 ตัวนั้นจะใช้การชาร์จแบบ 65 วัตต์ หรือ MateBook 14 MateBook ที่ปกติที่เขาชาร์จได้ MacBook Air ใช้แบบ 30 กว่าวัตต์อะไรเงี้ย ก็ใช้ตรงนี้ได้ หรือการชาร์จเข้าโทรศัพท์ก็ใช้ได้ ทีนี้มันชาร์จเข้าไอ้พวก MacBook พวกนี้ได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ชาร์จเร็ว มันก็จะชาร์จแบบมันก็จะขึ้นนะแต่ถ้าในการตัดต่อแล้ว render ก็มันก็ช่วยเลี้ยงได้ในบางกรณีนะครับ แต่ไอ้พวก MateBook พวกอะไรที่เป็น Ecosystem ของเขาคือชาร์จไวเลยนะครับ แล้วก็ตัว port ตรงนี้นะครับมันจะมี USB 3.0 อยู่ 2 รูใช่ไหมมันก็สามารถที่จะใช้เป็น hub ได้ สมมุติว่าคุณเอาเมาส์มาต่อ ผมต่อเมาส์นะ หรือคุณจะเอาข้อมูลโทรศัพท์นะครับต่อเข้า MacBook ก็ได้ก็คือสามารถเสียบโทรศัพท์แล้วมันชาร์จไปด้วยนะ แล้วมันก็ยังเป็น hub ให้ตัวโน้ตบุ๊กของเรา ก็คือมันสามารถที่จะดึงข้อมูลจากโทรศัพท์มาได้ โดยการเสียบ USB ผ่านจอนะมันสามารถดึงมาได้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็น hub ได้สำหรับใครที่ไม่มีตัว hub อะไรพวกนี้ก็ประหยัดเงินไปได้อีกฮะถ้าซื้อจอตัวนี้ก็คือใช้ได้แบบหลากหลายนะครับ2รู USB 3.0 เนี่ยผมลองชาร์จโทรศัพท์ของ Huawei Nova 8i ดูเนี่ยมันจะขึ้นกระแสไฟอยู่ที่ประมาณสัก 370ถึง380 มิลลิแอมพอไปชาร์จ Galaxy Note เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่บางทีมันขึ้น 690 มิลลิแอมมันเหมือนแบบมันจ่ายไฟงงๆ ทั้งที่ผมลองทั้งแบบทั้งที่ไม่จ่ายไฟให้โน้ตบุ๊กนะก็คือถอดออกหมดเลย จ่ายแค่ 2 สายก็บางทีโน้ตก็จะเหลือ 300 อย่างเงี้ยบางแต่ว่าหัวเว่ยเนี่ยก็จะชาร์จเข้าประมาณ 370ถึง400 มิลลิแอมตลอดเวลานะครับบางทีก็ขึ้น 1A นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจไม่ใช่ด้วยเพราะแบตเตอรี่มันเยอะขึ้นแล้วมันลดระดับการชาร์จนะ ผมลองดูคือผมลองใช้แล้วให้แบตเตอรี่มันอยู่เท่าเดิมก็มาชาร์จ มันก็มีความแบบสวิงนิดหน่อยนะครับก็ถือว่ามันชาร์จได้แหละ แต่ว่าถ้าจะให้มันจ่ายไฟแบบเสถียรสัก 1A เนี่ยผมว่ามันยังไม่ถึงมันก็ยังมีความสวิง ตัวนี้เนี่ยมีลำโพงในตัวด้วย 2 ตัวนะครับอยู่ตรงนี้กำลังขับ 5 วัตต์ จะเป็นช่องรูๆตรงนี้นะครับรูๆเยอะๆอย่างเงี้ยรูๆเนี่ยมี 5 5,920 ลูก็ลำโพงออกมาก็เป็นเสียงทุ้มเสียงอะไร แต่ว่าเสียงก็พอใช้ได้นะ ไม่ได้ดีอะไรมาก ผมให้ประมาณสัก 7.5 คะแนนแล้วกันนะครับ แล้วก็ไมค์2ตัวมีมาให้ เขาบอกว่ามันสามารถที่จะรับเสียงได้ 4 เมตร แต่ว่าลองไมค์แล้วก็พอใช้ได้นะครับ ไม่ได้ดีมากอะไร คือก็ใช้ในการประชุมวิดีโอคอลอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นคุณภาพที่ยังรับได้ ลืมบอกไปว่าจอไม่สามารถที่จะหันได้นะ คือไม่สามารถที่จะหันตั้งได้ครับ คือมันหันได้แค่นี้ แล้วก็หันข้างนี้ไม่ได้ จะต้องบิดเอา แต่ว่าน้ำหนักมันไม่เยอะ มัน 6.2 กิโล มันก็บิดอย่างนี้ได้ฮะมันบิดได้อย่างนี้ บิดได้ง่ายๆ ด้านล่างก็ไม่ต้องกลัวโต๊ะไม้คุณจะขูด เพราะว่าเขามีโฟมรองเป็นชั้น 2 ตัวข้างล่างนะครับ นี่ผมวางกับโต๊ะไม้ผมรักมากเลยนะ ก็วางได้ปกติทั่วไป ทีนี้การใช้งานทั่วไปเนี่ยผมมองว่ามันเป็นจอที่ค่อนข้างสบายตาสูงมาก แล้วก็สีสันเที่ยงตรง โหมดการใช้จอเนี่ยใช้ได้ทั้ง Extend ก็คือใช้แบบแยกจอเนี่ยอันนี้คือจอหนึ่งแล้วก็เป็นอันนี้อีกจอหนึ่งคุณสามารถที่จะลาก footage นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมสักหนึ่งโปรแกรม คุณอาจจะแต่งรูปนะ แล้วคุณก็ดู reference ไปอันนี้เนาะ ดูแบบจอใหญ่ๆนะครับมันก็ทำงานสะดวกดี จะแต่งรูปแต่งอะไรก็ไปได้นะครับยิ่งมี iPad เนี่ยเราสามารถเปิดเป็น 3 จอทำงานร่วมกันได้หมดเลยนะครับก็สะดวกสบายดีสามารถตั้งค่าแยกนี่เป็นจอหรือว่าให้มันโชว์ในการทำงานพร้อมกันไปบนจอก็ได้ สมมุติว่าบางคนเอา MacBook มาเสียบ แล้วก็ต้องการทำงานที่จอใหญ่ก็เสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดแล้วก็ทำงานต่อได้เลย หรือถ้าไปเสียบแท็บเล็ตเนี่ยผมเสียบให้ดู ผมเสียบกับ iPad Pro นะนี่มันก็จะชาร์จด้วยนะครับใช้งานได้เลยครับ อันนี้ก็คือข้อมูลของ MateView ตัวนี้นะครับแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานเนี่ยผมก็เขียนไว้นะครับอาจจะเลคเชอร์อะไรพวกนี้นะครับใช้ในงานประชุมอะไรก็ได้นะจอมันใหญ่ดีแล้วสีมันตรงนะครับในการเปิด Netflix เหมือนกันนะครับ Disney Plus Hotstar นี่ไม่ได้นะมันจะมองว่าตัวนี้เป็นตัวอ่านหน้าจอฉะนั้นเวลาเราจะเปิดหนังนะครับมันก็จะทำไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะมีไม่รู้มีวิธีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็น Netflix เนี่ยเปิดได้นะครับคือเขาจับแล้วว่าตัวนี้มันสามารถใช้งานได้เนี่ยมันก็จะมาแบบนี้สักเรื่องนึงมันก็จะเปิดไม่ได้นะเล่นนะ นี่เขาบอกว่าเหมือนมีการอ่านหน้าจออะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ส่วน Netflix สบายๆครับนี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเลยดูหนังฟินมากครับจอมันแบบสวยจริงแล้วก็มันเป็นความด้านที่ดูแล้วแบบสบายตาเพราะว่าตัวนี้ได้รับ TUV Rheinland นะให้มาในจอตัวนี้เลยมันจะมีโหมดตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเสียบ MacBook นะครับมันเป็น HDR โหมดนี่ปรับเข้ามาก็มี Eye Comfort ให้ นี่ฮะ เห็นไหมมันก็จะสบายตามากขึ้นนะดูสีใช่ไหมตัวนี้มันจะมีแถบด้านล่างยาวประมาณเท่านี้ก็สามารถเลื่อนได้นะครับเป็น smart bar ของเขา OSD แตะ2ครั้งก็กดออกแตะ1ครั้งคือเลือกเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานี่ก็คือเลือกแบบนี้ง่ายๆครับ Color Gamut เนี่ยเลือกได้นะว่าคุณจะแบบให้มันแสดงแบบ sRGB 100นะครับตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เป็น DCI P3 98% ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการเอาไปใช้งานดูหนังอะไรเงี้ยสีมันจะเข้มดีนะครับก็ไปใช้งานแต่ผมก็จะตั้งเป็น gamut เท่านี้กด Double Tap ออกนะครับค่า Brightness ตั้งได้ประมาณนี้ผมตั้งไว้75นะครับดู100นะโอ้สว่างนะครับสว่างนี่ในกล้องนี่วัดอันนี้ไปเลยนะครับมันก็จะปรับได้แบบละเอียดอ่ะคือแล้วแต่นิ้วเราเลยฮะนิ้วใครพิ้วก็ปรับละเอียดไป Sound ก็คือเสียงนะครับไมโครโฟนเนี่ยจะเปิดหรือจะปิดไมค์อะไรเงี้ยนะครับแต่ออกมา Energy Saving ไม่ Energy ครับภาษานี่รองรับ11ภาษาไม่มีภาษาไทยนะ จริงๆ มันไม่ได้มีเมนูอะไรยุ่งยากเลยนะครับ เพราะว่าสีมันทำมาตรงไม่ต้องไปปรับอะไรมันเลยอะปกติจอเนี่ยมันจะมีปรับค่านู่นค่านี่ใช่ไหม อันนี้คุณปรับเลย sRGB 100 หรือ DCI P3 ก็จบเลยนะครับ ง่ายๆ ก็การใช้งานประมาณนี้ใครที่ทำ production นะครับ ต้องการเครื่องประดับบนโต๊ะทำงานดีๆ สวยๆหรูๆ แล้วก็มีคุณภาพ performance ที่ประมาณ 10 เต็ม 10 ผมว่ายกให้เลย แต่มันก็จะมีข้อพิจารณาบางอย่าง อย่างเช่น ความร้อนนะครับที่เกิดขึ้นจากตัวข้างหลังเนี่ยผมจับตัวนี้อยู่นั่นเนี่ยผมเปิดมาอัดรีวิวประมาณครึ่งชั่วโมงครับความร้อนมันจะขึ้นมาประมาณ 40-41 องศาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างร้อนด้วยการเราต่อแบบ 4K ขึ้นมาของมันด้วย แต่ว่าถ้าเราต่อชาร์จต่ออะไรแล้วให้มันพักจอมันจะไม่ร้อนนะแล้วก็ไอตัวอะแดปเตอร์ 135 วัตต์เหมือนกัน ผมวัดได้ 51 องศาพอผมไปจับมันร้อนนะ แล้วก็ลองเอาเครื่องยิงไปยิงดู มันก็ร้อนในระดับที่เราใช้งานนี่คือห้องแอร์ 25 องศานะผมไม่รู้ว่าระยะยาวมันเป็นยังไง แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นอะไรหรอก เพราะว่าเราต่อแบบเดี๋ยวต่อไปต่อมา 4K นี่ผมทดสอบไงมันก็เลยน่าจะร้อนนะ อันนี้เป็นข้อที่ผมเจอมาแล้วผมก็จะมาบอกเนี่ยอะไรประมาณนี้แหละนะฮะ รุ่นนี้ไม่รองรับ Wireless Charge แล้วก็ไม่รองรับ VESA Mount หรือ VESA Mount นะครับ เพราะว่ามันนี่มันติดมาให้เลย ก็ไม่น่าใช่ข้อซีเรียสอะไร ก็บอกไว้มันมีแค่นี้แหละ แต่ในราคามันเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วทั้งเรื่องขอบเขตของสีจอ ถ้าจะเอาราคานี้ดีไซน์แบบนี้นะครับ มีฟีเจอร์ฟังก์ชัน มีลำโพง มีอะไรมาให้เนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวที่คุ้มตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าซื้อตอนนี้นะครับ ราคา 22,990 ซื้อตอนนี้แถมหัวเว่ย FreeBuds 3i ไปด้วยนะครับ ก็คือหูฟัง True Wireless ก็สำหรับวันนี้ผมและ Huawei MateView ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เป็นจอที่ค่อนข้างชอบมากตัวหนึ่งนะฮะสวัสดีไปแล้วครับ สวัสดีครับ